Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันนะครับก็เป็นข่าวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ สำหรับเรือ USS Gettysburg ได้ทำการกดปุ่มขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่น Standard Missile 2 ไปทำการสอยเครื่องบินแบบ FA-18F Super Hornet สังกัดกองทัพเรือสหรัฐร่วงหนึ่งลำแล้วก็อีกหนึ่งลำเนี่ยก็กำลังจะดำเนินการสอยร่วงเหมือนกัน แต่เดชะบุญที่บ่งบอกว่า ตัว missile ฮะมันได้มีการร่วงลงสู่ทะเลเพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับเหตุการณ์ในวันนั้น มันก็จะทำให้เรือ USS Gettysburg สามารถที่จะสอยเครื่องบิน FA-18 ของอเมริการ่วงถึง2ลำวันนี้เราก็จะมีการนำมาเล่าสู่กันให้ฟังนะฮะหลังจากที่ กองทัพเรือสหรัฐได้มีการเปิดเผยข้อมูลฮะในเบื้องลึกที่ต้องการบ่งบอกถึงเหตุการณ์ฮะวันที่ 22 ธันวาคมของปี 2024 ก็คือปีที่ผ่านมานี่เองฮะ มันเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพเรือสหรัฐนั้นได้มีการส่งฮะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเข้าไป standby ในพื้นที่ของทะเลแดงนะฮะ1ลำ แล้วก็จะมีการส่งเรื่องของพวกเรือคุ้มกันเข้าไปด้วยหนึ่งในนั้นก็จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินฮะ Harry S. Truman ก็จะมีการประจำการด้วยเครื่องบินแบบ FA-18F Super Hornet แล้วก็จะมีเรื่องของเรือคุ้มกันนะครับหลากหลายประเภททั้งเรือลาดตระเวนชั้นไทคอนโดโรกาและเรือพิฆาตชั้นอาร์เรเบิร์กทีนี้เหตุการณ์ในวันนั้นท่านผู้ชมครับนักบิน FA-18F Super Hornet ก็ได้รับมอบหมายภารกิจเป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศให้แก่เครื่องบิน FA-18 ลำอื่นๆนะฮะทีนี้ในวันนั้นเนี่ยนะฮะนักบินเนี่ยก็มีการปรากฏเห็นว่ามันมีขีปนาวุธ Standard Missile 2 หรือว่า SM2 นะครับถูกปล่อยมาจาก เรือลาดตระเวนนะฮะชั้นไทโคโดโรกาที่มีชื่อว่า USS Gettysburg ก็คือว่าตัวขีปนาวุธนั้นมันมีการบินด้วยความเร็วสูงมาก ในช่วงต้นเนี่ยนักบินก็คิดว่า ตัวขีปนาวุธดังกล่าวนั้นกำลังเล็งเป้าไปที่โดรนหรือแม้แต่ ขีปนาวุธล่อน ที่ปล่อยมาจากกลุ่มของฮูตี แต่ว่าทำไปทำมาตัวขีปนาวุธ SM2 นั้นกลับได้มีการเปลี่ยนเส้นทางนะครับแทนที่จะพุ่งตรงไปยังตัวโดรนของฮูตีหรือขีปนาวุธล่อนของฮูตีกลับกลายเป็นว่ามันกำลังพุ่งตรงนะครับมาใส่พวกเขา จนกระทั่งนักบินเนี่ยนะฮะก็เลยมีการสอบถามนะฮะไปยังเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธ หรือว่า WSO เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ มันมีขีปนาวุธเนี่ยกำลังพุ่งเข้าใกล้ ด้วยความอันตราย และหลังจากนั้นมาครับนักบิน2นายเนี่ยก็เลยทำการดีดตัวออกจากตัวอากาศยาน ตัวขีปนาวุธ Standard Missile 2 นั้นก็พุ่งตรงนะฮะไปยังตัว FA-18F ทำให้เครื่องบินดังกล่าวนั้นก็ร่วงลงมา มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แรกครับที่อเมริกาต้องสูญเสียเครื่องบิน FA-18F จากการสอยพวกเดียวกันเอง เมื่อเครื่องบินลำดังกล่าวมันร่วงลงไปแล้วครับนักบินเนี่ยเรียกว่ากระดีดตัวทัน เจ้าหน้าที่ฮะก็ได้มีการส่งหน่วยกู้ภัยเข้ามา ทำการช่วยชีวิตนักบินทั้งสองนายแล้วก็กลับสู่เรือบรรทุกบินแต่ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ยังไม่จบนะฮะ เครื่องบินลำแรกเนี่ยมันถูกสอยไปแล้วในขณะที่ก็มีเครื่องบินแบบ FA-18F อีกลำหนึ่งฮะก็กำลังที่จะทำการลงจอดฮะบนดาดฟ้าเรือ Harry S. Truman แต่ว่าในช่วงเวลาที่เขากำลังจะนำเครื่องลงจอดเขาได้เห็นภาพว่ามันมีตัวขีปนาวุธเนี่ยนะครับที่ปล่อยมาจากเรือลาดตระเวนกิตเทนเบิร์ก กำลังลั่นฮะขีปนาวุธ SM2 เนี่ยเข้าใส่ฮะตัวเครื่องบินเขาเห็นแล้วว่าตัว missile ดังกล่าวเนี่ยมันชนเครื่องบินฮะแล้วก็ทำให้เครื่องบินเนี่ยมันร่วงลงสู่ทะเล และหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นไม่นานสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เครื่องบินลำที่2นะครับนักบินเนี่ยก็มีการก็ปรากฏว่าอ้าวเฮ้ยมันมีขีปนาวุธอีกลูกหนึ่งมันก็กำลังพุ่งตรงมาหาพวกเขาเหมือนกันและกำลังเปลี่ยนแปลงเส้นทางทีนี้ปรากฏว่านักบินนะครับก็เลยมีการติดต่อนะฮะไปยังเจ้าที่อาวุธครับ WSO ก็บอกว่าตอนนี้ มันมีขีปนาวุธเนี่ยนะฮะกำลังไล่ล่าเขาแล้ว สิ่งที่นักบินกำลังกระทำก็คือว่าเขารออยู่นิดหนึ่งฮะต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการเร่งสันดาปท้ายเพื่อมีความพยายามก็คือว่าเร่งความเร็วครับเพื่อต้องการผ่านพ้นภัยคุกคามตรงนั้นออกไปได้จนกระทั่งเครื่องบินเนี่ยท่านผู้ชมมันก็บินเหมือนหนังไซไฟนะครับ และในเวลาต่อมาท่านผู้ชมครับขีปนาวุธ Standard Missile 2นั้นนักบินก็เฝ้าจับจ้องว่ามันจะไปในทิศทางไหนท้ายที่สุดแล้วครับ ขีปนาวุธ Missile 2นั้นมันก็ร่วงลงสู่ทะเลนะฮะ อย่างไม่เป็นอันตรายมันก็เลยทำให้เครื่องบินแบบ FA-18F ลำที่2ก็สามารถที่จะดำเนินการลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ Truman ได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่เครื่องบินนะฮะมันมีการเข้าไปปฏิบัติการในแถบของทะเลแดงแล้วก็มีการเข้าไปโจมตีเป้าหมายต่างๆของฮูตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อเรื่องราวดังกล่าวมันจบสิ้นลงมาฮะ มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ในฝ่ายของอเมริกานั้นก็ได้ดำเนินการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว ในห้วงวันและเวลาดังกล่าวเราก็เป็นที่ทราบกันดีว่า อเมริกานั้นได้มีการส่งทั้งเรือบรรทุกบินฮะเรือพิฆาต เรือลาดตระเวนเข้าไป ทีนี้ผลการสืบสวนดังกล่าวเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีปัญหามากมายฮะ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในเชิงระบบ มันมีส่วนทำให้เกิดการสอยนะฮะพวกเดียวกันเอง แล้วก็เกิดการผิดพลาดกันนะครับ ก็มีการยกตัวอย่างว่ามันเกิดการประสานงานนะฮะระหว่างเรือกับเรือเนี่ยน้อยมาก แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นท่านผู้ชมครับ อย่างเรือเกตตินเบิร์กเนี่ยก็เพิ่งออกจากเรือทูแมนเนี่ยไม่นาน ออกจากเรือทูแมนเนี่ย3วันก็คือไปปฏิบัติการแบบ stand alone ทีนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ประสานงานกันอย่างไม่ลงตัวฮะ คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีคำสั่งที่มาจากเรือลำหนึ่งบอกว่าเฮ้ย หยุดกดปุ่มนะฮะก็คือให้ยกเลิกภารกิจในการกดปุ่ม Standard Missile 2 แต่ว่าเรือลาดตระเวนเนี่ยก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยมันคือโดรนฮะเขาก็เลยมีการขัดขืนคำสั่งก็เลยปล่อยให้ตัว missile เนี่ยนะครับก็เลยมีการเข้าไปพุ่งตรงต่อเป้าหมายดังกล่าว บางครั้งเนี่ยก็ได้มีการอธิบายว่าการปฏิบัติการสำหรับเรือลาดตระเวนเนี่ยไม่ได้มีการ ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด มันก็เลยทำให้เกิดการ ขาดการประสานงานกันนะระหว่างเรือกับเรือนะฮะที่มาจากทั้งสองฝ่าย ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าอย่างเรือเกตเทนเบิร์กเนี่ยนะครับเรือลาดตระเวนเนี่ยมีการเข้ามาเข้าร่วมกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับทูแมนเนี่ย 15% เท่านั้นนะฮะจาก 45 วัน ก็แปลว่าทำให้เรือทั้งสองลำเนี่ยมันขาดการประสานงานกัน หรือว่าทำงานกันแบบว่า stand alone ครับต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่กันไป แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะฮะ เรือเกตเทนเบิร์กเนี่ยมันก็มีเฮลิคอปเตอร์ครับ MH60R Seahawk ก็กำลังที่จะทำการลงจอด ทีนี้ในช่วงที่เวลาทำการลงจอดครับ เรดาร์เรือที่เป็นแบบ Spy 1นะฮะ มันได้มีการลดระยะการตรวจจับลงไปนะครับ เอาเป็นว่าเรดาร์เรือเนี่ยลดขีดความสามารถในการตรวจจับลง มันก็เป็นข้อผิดพลาดหนึ่ง ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลในทางยุทธวิธีหรือว่า Link 16 ที่มีการแลกเปลี่ยนตำแหน่ง การเฝ้าระวังการประสานงานอาวุธกัน หรือว่าการควบคุมทางอากาศ มันก็ มีปัญหาอีกท่านผู้ชม มันก็เลยกลายเป็นเนี่ยเรื่องราวที่ทำให้เรือรบกับเครื่องบินรบครับสอยกันเองฮะในช่วงเวลานั้นก็นำมาเป็นประเด็นข่าวครับ